ก็อันนี้เป็นเรื่องขออนุญาตนะสมมุติบทบาทหน้าที่กันขึ้นมา สำหรับการแสดงเนี่ยการสะท้อนเนี่ยเหมือนเนี่ยองค์ประกอบของ กฎแห่งการสะท้อนนะเนี่ยกระจกสะท้อนเงานะ แล้วมันหมายถึงว่ามีแสงดวงตะวันสาดส่องแสงสว่างมา สะท้อนเนี่ยไปดวงหน้าหรือองค์ประกอบทั้งหมดด้วย เนี่ย นี่คือองค์ประกอบแห่ง คำว่ากฎแห่งการสะท้อน อ่ะอันนี้ก็มีการต่อยอดกันไปเนี่ยไปถึงการถ่ายทอด การที่ว่านำเรื่องมาเล่าสู่ฟังอันนี้นะ โดยการบันทึกนะ ข้อมูลเนี่ยไว้กับเครื่องโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยที่บอกว่า รูปภาพก็จะไปกระทบกับเลนส์กล้องอย่างเงี้ยแหละแล้วก็เสียงเนี่ยก็จะไปกระทบกับไมโครโฟนของ เครื่องบันทึกตรงเนี้ยอยู่ใกล้ๆกับเลนส์กล้อง เลยด้วยการ สมมุติตั้งของข้าวโมหมายสอนภาษาชื่อเรียกอย่างเนี้ย ด้วยการอธิบายบรรยายหรือสาธยายหรืออธิบายก็พรรณนาอย่างเนี้ยนะ ก็เลยเนี่ย เรื่องนั้นก็คือเนี่ย มันเป็นเรื่องที่บอกว่า ไอ้การ ที่บ่งบอกถึงความจริงเนี่ยนะโดยปรมัตถ์เนี่ยที่ว่าไม่ขึ้นกับการ สมมติฐานโดยการตั้งค่าด้วยการให้นิยามความหมายสำหรับอักษรศัพท์ภาษาโดยชื่อเรียกต่างกันอยู่เองแล้วอย่างเงี้ยนะ อยู่เองแล้วเนี่ย เรียกว่าไม่ขึ้นกับการแบ่งแยกความแตกต่างนะที่จะมาวัด หรือมาเปรียบเทียบกันเนี่ยไอ้ที่เขาอุปมาอุปไมยว่าเป็นเสมือนไม้บรรทัดเนี่ย เที่ยวคอยวัดเที่ยวคอยเปรียบเทียบอยู่ร่ำไปอย่างเงี้ยนะ ให้มีคู่ตรงกันข้ามที่เป็นคู่ปรับกันและกันทั้งหลายทั้งปวงเลยนะ ด้วย ที่กลายเป็นคู่กรณีขัดแย้งกันขึ้นมาเลยไม่จำเป็นอะไรเงี้ย เนี่ยนะคือมันไม่ขึ้นกับคู่กรณีขัดแย้งอยู่แล้วหรือว่าที่ว่าเป็น คู่ปรับกันและกันทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่ว่าจำนวนปริมาณเยอะแยะมากมายมหาศาลเนี่ยนะ1 2 3 4 8 9 10 100 พันหมื่นแสนล้านเนี่ยนะ คือคู่หรือชื่อที่ข้าวความหมายอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องมาเรียกว่าไม่ขึ้นกับการตัดสินความเป็นผู้พิพากษาหรืออะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย วินิจฉัยความหมายค่าความหมายต่อภาษาตรงนี้อยู่แล้ว ไม่ต้องตัดสินความใครอะไรว่าผิดพลาดว่าถูกต้องมีโทษประโยชน์หรือว่ามี บริสุทธิ์หรือเป็นมลทินหรืออิสระเป็นทาสหรือสำเร็จหรือล้มเหลวหรือไม่เจริญรุ่งเรืองเสื่อมถอยเรื่องเนี้ย บุญบาปดีชั่วสูงต่ำความมืดความสว่างกลางวันกลางคืนและการเวลามัน เนี่ย แม้กระทั่งเนี่ยเรื่องกลไกขององค์ประกอบเนี่ยจิตใจและร่างกายเนี่ย <laughs> อะไรเงี้ยนะ ที่เนี้ยมันประเภทว่าบางคนก็แม้กระทั่งเนี่ย ก็เพ่งมองแค่องค์ประกอบของร่างกาย ไม่เพ่งมองทางจิตใจนะ ซึ่งทางจิตกลไกทางจิตใจเนี่ยมีองค์ประกอบคือเรื่อง อย่างกับจิตเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมะอยู่แล้ว แต่ธรรมะ ชื่ออะไรอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เป็นอย่างเดียวกับความจริงอยู่แล้วแล้วก็เป็นอย่างเดียวกับความรู้อยู่แล้วนะ ทีนี้ พอมาเพ่งมองเนี่ยเพราะว่าแบ่งแยกวัดเปรียบเทียบตัดสินความอย่างเงี้ยนะแค่รูปร่างหน้าตาเนี่ย ฟันหลอเลยเงี้ยแก้มตอบผิวดำหน้าตาโบ น้ำพงน้ำผางเงี้ย ดำครับไม่มีแสงสว่างของ พวกตีอะไรก็ ที่เป็นรัศมีหรือหมีอะไรที่เป็นพวกออกมาเซลล์พวกเอาลงออร่าผิวพรรณสี ขาวแล้วก็ปนเหลือง ทองเป็นสีพองอภัยเงี้ยนะบ่งบอกว่าการบรรลุธรรมมีบารมีธรรมหรืออะไรเงี้ย อะไรเงี้ยนะ ก็ไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรเรื่องสีสันผิวพรรณขาวแดง ทองเหลืองทองเพราะเป็นสีแทงสีทองพองใบอะไรเงี้ย ไม่ได้มีอะไรเงี้ยก็ตัดสินความเลยนะว่าตัดสินแค่ ใบหน้ารูปร่างหน้าตาองค์ประกอบเนี่ยหรือแม้กระทั่งเครื่องนุ่งห่มอะไรเงี้ยนะ ก็ตัดสินความแหละ ก็เลยปิดบังไอ้คุณสมบัติทางจิตใจที่เป็นเรื่อง ความจริงเรื่องความรู้เรื่องธรรมะเรื่องอะไรที่มันเหนือจากกรรมไปหลุดพ้นจากกรรม หลุดพ้นจากอวิชชากิเลสอวทานไปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องวิชาไปดับไปปรุงแต่งไปหลุดพ้น ไปเหนือโลกอย่างเงี้ย นี่ก็มาเพ่งแค่รูปร่างหน้าตาองค์ประกอบของร่างกายผ้านุ่งห่มอะไรเงี้ยดูมัน สีซีดหรือว่าดู ตลบซบเซาดูอะไรเงี้ยผ้าเก่าๆข้างๆผ้าอะไรเงี้ยหรือหน้าตาด้วยอะไรเงี้ย มันดูหน้ารังกงน่าเกลียดนะอะไรไทยเพื่อผ่านดูไม่น่าศรัทธาไม่น่าเลื่อมใสไม่น่าเคารพไม่น่าบูชาอะไรเงี้ย ไม่น่าเชื่อฟังไม่น่าเชื่อถือ แม้กระทั่งพูดเรื่องธรรมะอะไรจริงออกมาธรรมะที่แท้จริงไม่ใช่ธรรมะเต็มๆปลอมด้วยนะ ธรรมะหยุดปรุงแต่งไปแล้วด้วยเนี่ยธรรมะเป็นโลกุตระไม่ขึ้นกับโลกิยะอะไรเมื่อไปแล้ว อะไรเงี้ย แต่ว่าคนก็ไม่ฟังเพราะว่าอะไร บางทีก็ พอเปิดมาเนี่ยอย่างสมมติว่าเปิดในเว็บไซต์พวกไอ้ YouTube หรือ Facebook พวกอะไรอะไรเงี้ยพอเปิดมาปุ๊บเนี่ย เนี่ยอย่างกับสมมุติเนี่ยอันนี้นะอันนี้ขอ บอกกันนะว่าอุปกรณ์พวกนี้ก็ ลูกศิษย์โยมเขาถวายมานะไม่ใช่ซื้อเองไม่ได้ร่ำรวยไม่มีเงินอะไรพวกนี้ อะไรเงี้ยเนี่ยก็ยกตัวอย่างเนี่ยพอ คนหยิบเครื่องโทรศัพท์เนี่ยนะ สมมติว่าเป็นเครื่องโทรศัพท์เครื่องเล็กถือขึ้นมาแล้วก็เสร็จแล้วก็ เนี่ยมันก็เนี่ยนะมันก็เปิดหน้าจอพวกนี้ปุ๊บเนี่ย พอเปิดเจอเนี่ยอย่างสมมติว่าเปิดเจอคลิป ก็ไถไปเนี่ยเนี่ย พอเจอแบบว่าหมายถึงว่าพอเปิดมาเจอหน้าตาอีกเนี่ยไอ้ภิกษุ ทุกรูปอะไรอะไรพวกเนี้ยอันนี้ก็ด้อยค่าบุญฮูลี่กันนะ ทั้งที่ว่าพระพุทธเจ้าก็บอกนะว่าให้แสดงธรรมกระทบตนเองแล้วก็กระทบคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยนะแต่นี่มันเรื่องนี้มันมาเปิดเผยตรงนี้ไงก็ที่มาพูดมาแสดงเนี่ยมันเป็นการบอกถึง ธรรมะชื่อเนี้ยข้อเนี้ยเรื่องเนี้ยอย่างเงี้ยที่ว่า การที่ไม่แสดงธรรมะที่กระทบตนเองก็กระทบคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยแต่นี้ก็เลยอันนี้เป็นการแสดงสะท้อนและให้ต่อยอดไปถึงคุณสมบัติที่ว่าไม่แสดงธรรมกระทบตนเองกระทบผู้อื่นนั่นแหละอะไรเงี้ยเนี่ยทีนี้ก็เลย พูดถึงว่าอันเนี้ยสมมติว่าคนอื่นตัดสินความโดยเอารูปร่างหน้าตาเป็นเกณฑ์อย่างเงี้ยรูปร่างกาย มันจะเอาจิตใจเป็นเกณฑ์ ก็พอเปิดมาเนี่ยนะเปิดพอมาเจอ เนี่ยถ่ายเปิดมาปุ๊บเนี่ยนะ พอเปิดมาปุ๊บ นิ้วโป้งเนี่ยนะเนี่ยนิ้วโป้งเนี่ย เนี่ยก็ถ่ายไป เนี่ยพอเจอปุ๊บหน้าตารูปร่างหน้าตาแบบนี้ปุ๊บตัดสินความเลยโอ้ไม่น่าศรัทธาไม่เลื่อนนะมันถ่ายอย่างเงี้ย โอ้ไม่เหมือนเนี่ยก็เกิดการแบ่งแยกวัดเปรียบเทียบแบบบอก โอ้ไม่เหมือนพระภิกษุรูปหนูนู่นเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอ้ดูหน้าตาบางอะไรโอ้จบปริญญาธรรมเก้าประโยคหรือว่าปริญญาตรีตัวเอกอย่างเงี้ยนะหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์หรือว่าเกจิอาจารย์หลวงพ่อหลวงปู่หลวงนวดนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆที่คนคนนั้นเขา มีอะไรศรัทธาเลื่อมใสกันอะไรเงี้ย ตัดสินใจที่เขามีอะไรกันอยู่โอ้ธรรมะของท่านนี้ไม่น่าฟังไม่น่าศรัทธาไม่น่าเลื่อมใสไม่น่าอย่างเงี้ย โอ้ไม่น่าซาบซึ้งเลยไม่น่าสน อะไรเงี้ยก็เปิดเลื่อนผ่าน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 เงี้ย พอเจอไถมานิ้วโป้งเนี้ยไถ ปื๊ดเนี่ย เจอ อ้าวโอ้หน้าตาเนี่ยไม่น่าศรัทธาไม่น่ารู้แต่ดู เลื่อนผ่านเลื่อนผ่านอะไรเงี้ย กี่คนกี่คนก็เป็นอย่างนี้กันหมดเลยอะไรเงี้ยนะมันก็เลย ขอโทษครับขอโทษครับขอมากรรมอโหสิกรรมขออโหสิกรรมด้วยนะครับ ก็เลยอ่ะ ยิ่งพูดไปก็เดี๋ยวหาว่า ตัดพ้อต่อว่ากันเนี่ยพูดกระทบคนเองแล้วไม่พอคนนู้นคนอื่นที่อย่างเงี้ย ที่เข้าข่ายพวกยกตนข่มเหงกันลบหลู่ดูมีการตีโดยเลื่อยฆ่ากันบูลลี่กันหรือว่าตัดสินความกันอะไรเงี้ยมีผิดพลาดไม่ถูกต้องมีน่ารักน่าเกลียดชังน่าศรัทธาอะไรโอ้พอละงั้นก็ ไม่ต้องแสดงอะไรกันเยอะแยะมากมายหรอกมั้งอะไรเงี้ยนะ มันก็เลยยุคสมัยเนี้ยพอ พูดอะไรเยอะแยะไปมันก็ไม่เขาก็ไม่ฟังหรอกเขา มันยุค AI ระบบเทคโนโลยีพวกเนี้ยเถยมาปุ๊บปุ๊บตัดสินแล้วเรียบร้อยตัดสินแล้วเรียบร้อยผ่านพ้นเลย ชั่วแวบเดียวฉับพลันทันใดชั่วขณะจิตใจกันมันก็ ไม่ชอบใจไม่พอใจหรือไม่น่าศรัทธาไม่เลื่อมใสก็เลื่อนผ่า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 น ไม่ฟังแล้วว่าธรรมะที่แท้จริงที่พูดหรืออะไรอะไรออกจากจิตไปเนี่ยผ่านทางใจและกายร่างกายออกไปอย่างเงี้ยนะอะไรเงี้ย ก็ไม่มีใครสนใจเลยอย่างเงี้ย เอาก็ไม่น้อยเนื้อต่ำใจไม่ประคำมาลายไม่พูดว่าไม่อิจฉาริษยาใครหรืออะไรไม่ถือโทษเกิดอะไรเงี้ย ไม่ต้อง คาโลภะโทสะโมหะตัณหงกนาอุทานก็ไม่ต้องมาเบียดเบียนกันเรื่อยไป เอา อย่างนั้นก็เอาพอแค่นี้แหละก็สาธุสาธุ